สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาส่งงานรถแห่อีกหนึ่งคันนะครับลายไทยอินดี้นะครับ วันนี้ก็นัดส่งวันนี้นะครับ นี่กำลังล้างรถเตรียมออกไปส่งงานนะครับ ตอนนี้เป็นเวทีสไลด์ตู้หมุนนะครับ อันนี้ก็เปิดขึ้นด้านบนนะครับ ด้านท้ายก็หมุนได้นะครับ เป็นไฟบัสนะครับ ประตูเปิดก็เป็นแบบ ประตูสไลด์นะครับ
ที่น้ำธรรมดาเด้อฮะ ฟังอะไรนะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูเอาเครื่องปั่นเข้านะครับ เป็นบันไดบนนะครับเป็นบันไดรถบัสนะครับ นี่ก็เป็นพื้นด้านบนนะครับตู้ไม้อัด ตู้เบสวางด้านหน้านะครับเสียงกลางนะครับ แล้วก็เปิดข้างนะครับเปิดขึ้น มีคอนล็อกสองตัวนะครับแล้วก็จะมีโช้คช่วยแรงนะครับหนึ่งสองตัว แล้วก็ดันขึ้นด้านบน
ผมมีลมข้างนี่ผมมีลม
นี่ก็จะเป็นซีล็อก ตู้หมุนนะครับ โอ้สลัดได้นี่
มึนบัดนี้
เราก็จะหมุนตู้นะครับ ตัวที่ทำตู้หมุนก็จะเป็นเวลรถแมคโครนะครับ ก็จะมี เวลาเปิดออกมาสุดก็จะมีเบรกนะครับ ไว้สำหรับเบรกสุดตู้หมุนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เสียบเหล็กนะครับเอาไว้ล็อกนะครับเวลาจอดเล่นนะครับ เวลามันจะหมุนกลับนะครับ เสียบเหล็กลงนะครับ
อาผ้าถูแดงอาผ้าถู
นี่ก็จะเป็นสารเหล็กล่างนะครับออกมานะครับ
ลงใส่แล้วฮะ
ที่เปิดเวทีสไลด์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีกรนะครับ ก็สไลด์ออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่ล็อกอีกนะครับ ก็ล็อกไว้ ก็จะเป็นเวทีสไลด์ออกมา ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ระวังตามได้เปิดประตูโชว์ครับ
โอ้มันบุเข้าได้อย่างอันนี้
สวยงามนะครับคันนี้ ตัวกระจกก็จะเป็นกระจก งวงช้างนะครับ เปิดขึ้นด้านบนกับเวทีนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นประตูไว้ service เครื่อง power เสียงนะครับ power amp นี่ก็เป็นของเครื่องปั่นนะครับ อีกด้านหนึ่งครับ เป็นเวที ตู้หมุนด้านท้ายนะครับ ออกมานะครับ
โอ้ยท่าเรือท่า
ครับก็เปิดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆครับ นี่ก็ลูกค้าจะไปขึ้นเครื่องเสียงนะครับ ตัวด้านล่างก็จะมี เท้าช้างให้นะครับแบบแบบ ขันเอานะครับแบบปั่นเอา มีเท้าช้างให้นะครับ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าเครื่องปั่นไฟ ประตูทางเข้า ในตัวรถนะครับ
กับคนนาแก้วครับวันนี้
ด้านบนก็จะประมาณนี้ครับ เวทีออกมายืนได้นะครับ ได้ประมาณ สองสาม คนนะครับจะเป็นเวทีสไลด์นะครับอันนี้ นี่เป็นโชคช่วยแรงนะครับ เวลาเราเปิดมันก็จะเบาๆนะครับ สามารถปิดเปิดได้คนเดียวก็ปิดเปิดได้นะครับ
มาได้เลยเอฟซีครับคนนาแก้วครับเราจะอยู่เดินทางกลับบ้านแล้ว
นี่ก็เป็นชุดตู้หมุนนะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ
ตู้หมุนเวทีสไลด์ครับ
โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่องานนะครับ ที่อู่ต่อรถแห่ เอฟ เอ็ม Group นะครับ ติดต่อรถแห่นะครับ ก็จะมีเข้าคิวอยู่อีกนะครับ
บ้านจัดสรร พอนั่นแหละกองกัน
รถแห่ลายไทยอินดี้นะครับ ตอนนี้ อยู่ที่อำเภอโพนาแก้วนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ โอเคนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ ครับอู่ต่อรถแห่ เอฟ เอ็ม Group สกลนคร ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเก้าแปดสี่หกสามเก้านะครับ โอเคครับผม